วันนี้คุณหาอะไรทำหรือยัง เรามาทำกันเถอะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มี AirDrop ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราสามารถ sign up ผ่านอะไรก็ได้ ระหว่าง Twitter Discord และ Apple ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ยากอย่างที่คุณคิดไว้ แน่นอนฮะ เรามาทำกันเถอะ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม และแน่นอน กดลิงก์สนับสนุนกันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ กด sign up อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเรียบร้อย เมื่อเรากด sign up เสร็จเราก็จะเป็น anonymous อนุญาตแอปอีกทีหนึ่งอืม ตัวแอปพลิเคชันอาจจะช้า ช้าและช้าพอสมควร เราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เราเข้ามาในหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปไล่ดูว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเล่น จะมี AirDrop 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 อยู่นะครับ หน้าจอนี้จะเป็น Free Mint นะครับผมเราเข้าที่ Free Mint ก่อน Reserve Now ภายใน แปด วันนี้นะฮะเว็บไซต์นี้ก็ให้ Free Mint นะครับผมกดเคลมนะฮะกดเคลมให้เรียบร้อยก่อนมีให้ทำอะไรทำตามที่เขาบอกนะครับผม claim free airdrop นะ gaming นะครับผม refer friend อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ connect นะ เราสามารถที่จะ connect ผ่านตัว Discord นะครับผม top game นะครับผมแล้วก็ connect ผ่าน Steam นะครับผมแล้วก็ refer friend นะอันนี้ก็จะเป็นคูณ เอ็กซ์ ห้านะครับผม referral นะซึ่งผมอยากให้คุณลอง refer friend ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาอันนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรฮะเหมือนกันหมดนะครับผมวิธีการในการทำนะฮะก็ไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม นี่รีวิตนะครับผมก็จะ buy ด้วยอะไรนะ step หนึ่ง สอง สามนะครับผมไม่ยากเห็นไหม ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคุณนะครับผมมีเวลา แปด วันนะนับจากวันนี้นะครับผม นี่ผมเคลมเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ากดไป subscription นะครับ subscribe นะครับผม Connect MetaMask Connect Discord นะครับผมอ่า follow นะครับผมอ่าติดตามนะนี่ผม follow หรือยังนะครับผมทำตามขั้นตอนที่เขาบอกได้เลยครับผมไม่ยากนะฮะทุกคนทำได้นะครับผม เออ join อ่า Telegram นะครับผม ตัวไหนที่ไม่คุ้นเคยนะครับผมไม่คุ้นชินนะครับผมก็ไม่เป็นไรฮะค่อยๆทำไปนะครับผมผมเชื่อว่าถ้าคุณทำในลักษณะของการทำแบบปกตินะครับผมคุณสามารถทำได้แน่นอนนะครับผม join group ปกติเลยครับ พอเรา join group เสร็จนะครับผมแล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ อ่าอันนี้เป็น connect นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ต้องติดตามนะครับผม ติดตามให้เรียบร้อย เป็น quest ภารกิจนะครับผมไม่ยากฮะ Connect Wallet นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่คุณก็ต้อง connect ให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะถ้าคุณไม่ connect ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับไปนะครับผมนี่บอกไว้ก่อน Ethereum นะครับสามารถ connect ผ่านได้ทุกอันนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เราสามารถใช้เหรียญไหนก็ได้ในการ connect นะครับผม กด connect อีกทีนะฮะเพื่อความชัวร์นะฮะ signing in นะครับผม Connect เรียบร้อยฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บมันจะมี สอง ตัว Discord นะที่ต้องเข้านะครับ Earn Arrange นะครับผม ตอนนี้ supply นะครับแสนหนึ่งนะครับผม นั่นหมายความว่าโอกาสในการที่คุณจะได้รับนะครับผมก็จะมีประมาณหนึ่งนะครับผม แน่นอนว่าคุณต้องรีบสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไม่ได้ประโยชน์จากตัวนี้นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อน Join อันนี้ผม Join Earn Arrange ไปแล้วนะครับผม อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้ Join นะครับ ก็คือตัว Discord ของตัวนี้นะครับผม b o r e t นะครับผม อ่า เต็ม ตัดทิ้งไปก่อน สำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยที่จะล่า AirDrop เลยนะครับผมแม้แต่ครั้งเดียวนะก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผมสำหรับการล่า AirDrop ครั้งแรกของคุณนะครับผมก็อาจจะไม่ใช่แบบครั้งที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรอกเนาะผมใช้คำนี้ดีกว่าเอาเอาเราดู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  Accept อยากให้ลองดูนะครับผมไม่ยากครับ เมื่อเสร็จปุ๊บนะฮะเราไปถึงหน้าจอนี้นะครับ เราทำไงต่อฮะกด reserve นะครับผม reserve ยืนยันตัวเองนะครับเป็นมาเป็นมนุษย์จริงๆนะฮะมนุษย์แน่นๆนะแล้วก็กด mint now ได้เลยครับผมนี่ฮะมันจะมี confirm นะครับผม connect another นะครับผมได้ได้หมดนะฮะอันนี้ confirm เราใช้กระเป๋านี้จริงๆนะ switch เป็น Polygon นะครับ เพื่อถูกลงนะครับผม ไม่ยากครับผม reserve นี่มีเวลานะครับผมถึง สามสิบแปด วันนะฮะก็ทำให้เรียบร้อยกันนะครับ รอมิน minting นะครับผมสักพักหนึ่งนะฮะมี quest ให้ทำอีกหลายอย่างนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยทำไม่เคยเล่นนะครับผมก็ลองดูได้นะครับเพราะมี AirDrop นะฮะเบิ่มๆให้คุณนะครับผม ตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมตอนนี้มาผมขออนุญาต go to site ก่อนนะฮะนี่เราดู site ได้นะครับเพราะตัว site เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถที่จะไปดู whitelist ไอ ซี โอ ได้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีการกรอกฟอร์มนะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะใช้งานมันได้นะครับนี่มีหลายอย่างนะฮะ Madura นะครับอันไอซิกนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงขออนุญาตนะครับผมแล้วยังไงต่อเราไปที่ free mint ต่อนะครับผมนี่เราได้ free mint มาแล้วใช่ไหมครับผมเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เราเสร็จแล้วนะฮะนี่เราเสร็จแล้วใช่ไหมเห็นป่ะวิธีการง่ายเห็นป่ะครับผมเราเคลมเรียบร้อยแล้วแต่เราจะทำไงต่อได้ล่ะเราจะมีอะไรต่อที่เราสามารถที่จะทำต่อได้นะครับผมก็คือเนี่ยเราดูได้นะครับผม tier นะครับผมนี่มีคนทำไปถึงไหนแล้วนะครับก็เราสามารถมาดูได้นะครับผมนี่จะ supply จะหมดแล้วนะฮะในสองวันอันนี้ก็เร็วนิดนึงนะครับขออนุญาตนะนี่ผมทำให้ดูนะครับผมอาจจะแบบไม่ได้ select อ่า sign in เราใส่อีเมลเราได้นะครับผม เราจะมีโค้ดมาให้เรานะฮะ โค้ดผมคุณใช้ไม่ได้นะครับผมไม่ต้องไม่ต้องใช้โค้ดผมนะฮะ ใช้โค้ดตัวเองนะครับผม เราก็สามารถไป go to game ได้นะครับผมเพื่อที่จะแบบไอ้นี่นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะเล่นให้ครบนะครับผมในช่วงเวลา มีเวลาจำกัดนะครับเพื่อให้คุณเล่นนะฮะคุณก็ลองเล่นดูได้นะครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ เฮ้ยมัน work ขนาดนั้นหรือมันดีขนาดนั้นนะครับผมสำหรับบางท่านนะที่แบบว่าไม่ทราบนะครับผม อันนี้เรา play แล้วนะครับผม loading lobby access join มันจะมีให้เราเล่นนะครับหนึ่ง player นะครับผมเก้า เอ็น พี ซี เกมนะครับ knockout นะครับผมก็ลองเล่นดูได้ นี่ผมเข้าจอยก่อนนะฮะ อันนี้คือถ้าเราเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ จัดการให้เราได้แล้วนะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไร อย่าลืม submit นะครับผมเขาจะตรวจสอบด้วยเนาะ เหลือเวลาสองวันนะอันนี้ตัวนี้ quest นี้นะครับผม นี่ก็จะเป็น create new account นะครับผม email username password นะฮะ ใช้ password ผมได้นะ ถ้าอยากอยากใช้นะครับผม ไม่มีปัญหา login เป็นเกมการ์ดทั่วไปครับผม เชิญเลส ดูเป็นเกมการ์ดที่ไม่ยากนะฮะสำหรับใครที่แบบอยากลองก็ไปดูได้ฮะ นี่ก็เขาจะสอนให้เราดูนะครับผมนี่พันหก เราก็สามารถดูได้นี่ เกมการ์ดก็ดูแบบไม่มีคิงด้วยเว้ยเออ เอ๊ะ หมดตูดฮะนี่เล่นให้หมดตูดไปเลย นี่ฟูคิง ชนะโอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดสามถุง งงว่ะ งง แต่มันมีการ์ดให้เราเล่นนะครับผมอันนี้ ผมมีใช้ไฟบอลด้วย คืออันไหนที่เราดูว่าเราไม่ได้ชอบนะ ตัดทิ้งไป <laughs> ตัดทิ้งไป ผมถือคตินะ ผมไม่ชอบเกมไหน ผมตัดทิ้งนะครับ ผม ผมก็ไม่เล่นนะฮะ โอเค เราพอ เราพอเข้าใจแล้ว เราพอเข้าใจในวิธีการเล่นนะครับผม แล้วก็แบบ เราดูแล้วว่า เฮ้ย เราไม่ได้ชอบเกมนี้นะ เราก็ออกนะฮะ ผมไม่ได้ต้องการให้คุณแบบไปเล่นแล้วคุณแบบ เฮ้ย มันต้อง มันต้องได้ทุกอย่าง ไม่เอานะเว้ย <laughs> โอเค โอเค อ่า นี่ส่วนนี้เราได้มินฟรีมาแล้วนะครับผม โอเค อ่า มี free mint เนาะ แล้วก็มีการเชื่อมโยงนะครับผมกับตัว Steam นะครับผม อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเนี่ย อย่างเงี้ย เราเคลมได้นะครับ เรามาเคลมให้เรียบร้อย เฮ้ย ผมไม่ได้ติด Discord เกมเลยนี่หว่า ใช่ อันนี้เป็น Connect นะครับผม กับ Steam นะฮะ นี่ ชั่วโมงที่ผมเล่นก็ราวๆเนี่ยครับผม สี่พันสองร้อยยี่สิบ ไอ้โคตรเยอะเลย ได้ สี่สิบสี่ กล่องนะครับผม Basic Drop ธรรมดาเนาะ เราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ เป็น Elite Drop ได้นะฮะ เนี่ย อัปเกรดได้นะฮะ อัปเกรดโดยการใช้ ticket นะครับผม ticket ก็เป็นอัปเกรด ticket นะครับผม ก็ว่ากันไป คือเรา refer friend ได้เท่าไหร่ เราก็จะได้แบบไอ้นี่มาเพิ่มนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยเล่นหรือไม่เคยไอ้นี่เลยนะครับผมก็มาสนับสนุนกันผมได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมกันได้นะครับนี่ก็บอกกันไว้ก่อน โอเคครับ แล้วก็จะมี free mint นะให้คุณดูนะครับผมก็มากดๆกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็ตรงนี้หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว อันไหนที่ยังไม่หมดก็ไปเล่นตอนนี้หมดแล้วนี่หว่า นี่เหลือสองอัน ว่าแต่มันมีของนะเนี่ย มันมีของเราก็อยากจะเล่นให้มันจบๆเนาะ อืม เล่นให้จบๆไป อันนี้มันเป็น one player ใช่ไหม นี่มันเป็น one player เก้า เอ็น พี ซี game knockout อืม โอเค hero not now ไม่ต้องละ one player เก้า เอ็น พี ซี knockout นี่ไง Woman Wizard Dark Elf Vampire Ranger ชอบอันนี้ว่ะ Confirm hero เรียกมาเลย โอเค รวดเร็วทันใจและแสนตะกั่ว ทัวร์นาเมนต์จะอีกเกิดภายใน ยี่สิบ วินาที ก็มี ability นะครับผมก็มีเลือดนะฮะ ก็ปกติฮะเลือดเราน้อยกว่าหลายๆตัวนะครับผมน้อยกว่า demon น้อยกว่า โอ้โหเลือดมึงน้อยเกินละ โอ้ หกห้า สภาพแม่งดูก้ากากแล้ววะ ยูเทิร์นโอ้สองร้อยสิบเลยวะ เอามามามาลงหน่อยก็ได้ไม่ไรไป เฮ้ย สี่แปด อืม สี่ห้าหก สี่ห้าหกถ้ามีเจ็ดตัวหนึ่งนี่โอ้โหได้เลยนะ เอาลงทุ่มหมดตัวเลยอ่ะมามามา มาเอาให้มันบ้าเข้าไปเลยโอ้โห ชนะแน่นอน แพ้เหรอ โอ้โห หมอบก็ได้สัส กูหมอบก็ได้ โอ้แม่งโหดว่ะ โอ้เจ็ดคู่เจ็ดคู่สอง โคตรโหดโหดจริงเลยจริง นี่กะเอาถึงตายกันเลยเหรอเนี่ย เขาไม่ได้ถึงตายกันแล้วเนี่ย โอ้เอสิบอือกูได้แน่กูได้แน่กูได้แน่กูลงร้อยเลย โอ้โหโหด โอ้โห ตองคู่โอ้หมดหมด หน้าตักออินเลยกูออินเลยกูชนะแน่นอนออิน หมดเนื้อหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว โอ้โหยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะผม คู่เก้าคู่สิบ เอ้ยโอ้โหคนมันเก่งก็อย่างนี้แหละครับ คิงแปดเหรอ คิงแปด อืม ควีนเจ็ดยูเจอ ไม่นะยิงธนูใส่แม่มเลย โอ้ย king queen jack โอ้ย พี่ฮะพี่ออีกเลยฮะ king queen jack แปดยังไงก็ชนะครับพี่ผม เหนือล้ำแล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ครับเพ่ มันโหดจริงๆ เดี๋ยวนะ อยู่แล้ววะ เอาเหลือสองเราสองคนแล้วเอา อืมตายซะไอสัตว์ <laughs> ไอ้เกมแม่งหาว่ะชอบชอบ เออจังเลย โอ้คู่สิบหรอ อันนี้ได้อยู่ผมผมกล้าผมกล้าผมมั่นใจ คู่สิบผมได้อยู่ อืม ไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจไม่มั่นใจ โอ้ลงสี่ร้อยแปดสิบเลยเหรอ มึงไม่รอการ์ดมาก่อนเลยเหรอ อ๋อการ์ดมึงดีขนาดนั้นเลยเอามามาดูกันหน่อยมา โอ้ โห โอ้โหมันลงหมดหน้าตักเลยหมอกก็ได้ไว้สัตว์เอ้ย อะไรเนี่ย มึงได้การ์ดอะไรเนี่ย พวกนี้มันเป็นโรคประสาทกันแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวนะเก้าสิบไอ้คู่ใหญ่อยู่นะ เฮ้ยหมอบดีกว่าเยอะอะไรวะเนี่ย พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย เพิ่มเลยเพิ่มเลยก่อน เฮ้ยโอ้โหคิงเก้าถ้าคิงเก้าแล้วกูจะแพ้ กูหมอบก็ได้อะเริ่มต้นมึงขนาดนี้เลย <laughs> มึงทุ่มขนาดนี้มึงมึงก็เอาไปเถอะ โอเอสิบ ไม่ได้ว่ะไม่มีเลขคู่มาเลยโอ้ย เจ็ดแปดได้ดิโอ้ยแปดได้คู่แปดชนะ เรียบร้อยฮะเย่ฮะ ได้คนเล็กด้วยฮะนั่นไง คือเริ่มแรกเนี่ยช่วยวางแบบเบาๆกันหน่อยได้ไหม โอ้ย queen jack king จะไปเหลืออะไรโอ้โห โอ้ยเอาจริงเอาจังนะดูแต่ละคน โอ้ย queen คู่แพ้เฮ้ยเดี๋ยว ห้าหกเฮ้ย เชี่ยคู่แม่งเด่นกว่าแม่งบีเอได้เสนอชนะโอ้โหก็โดด โหดจริงอะไรจริง สี่ เช็คดิเช็คอ่ะไม่เช็คดูกันเลย เฮ้ยสาม น่าจะได้อยู่นะ โอ้ย เฮ้ยผมได้อยู่ผมได้อยู่ผมได้อยู่เอามาเช็คกันเลยมา ไม่กล้าลงเพิ่มว่ะ เฮ้ยผมได้อยู่คู่สิบอะผมได้อยู่เออแบ่งกันคนละครึ่งไป โอ้โหคู่แปดเหรอ อืม ห้าหกแปดแปดโอ้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยไม่อยากจะแพ้ มีคู่ห้า เฮ้ยแต่ผมได้คู่แปดอยู่โอเคผมได้อยู่ โอ้ยเสียวนิดหน่อย เฮ้ยแจ็คหลุดมาเว้ย หมอบกันหมด ผมได้อยู่ โอ้ยแจ็คเก้า โอ้โห เราหมอบก็ได้ปะ เล่นกันเถอะไปเล่นอย่างนี้ เดี๋ยวนะกอดป้อมแบร์ เลสแล้วฮะ อีแพ้แน่เลยกู เอาไหมออินไปเลยไป มาวัดกันหน่อยมาออินกันเลยไป โอ้โหแพ้กูแพ้แน่กูแพ้แน่ โอ้โหชีวิตคิงควีนชีวิตรันทดนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นเกมเนาะผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นนะฮะ เรียบร้อยก็ reserve นะครับผม reserve reserve เรียบร้อย เราก็จะได้มิ้นมา มิ้นไปนะฮะ confirm การมิ้นนะมันก็ได้ของมานะครับผมแล้วก็เอาของนั้นก็มาทำนู่นนี่นั่นต่อได้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะยี่สิบสองนาทีนี้หมดไปกับการเล่นเกมไพ่นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมฟรีนะฮะสำหรับใครที่อยากจะลองไป เล่น AirDrop นะครับผมแล้วก็อยาก refer friend นู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถที่จะมา ร่วมกันได้นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจกันให้ผมได้นะครับผม โอเคตอนนี้ผมได้มาสองอันแล้วนะครับผม เฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ start ออกมาอีกรอบนะฮะยังไม่ถึงนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภานะครับ เพียบเพียบเพียบ weekly go bonus ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ กดติดตามกันด้วยนะครับผม อ๋อมี Connect Epic ด้วยเหรอ Connect Epic ไปด้วยเลย สบายๆฮะไปเรื่อยๆนี่เขาหยุดพัก ไว้เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บๆ